ลำดับต่อไปเป็นพิธีกล่าวคำถวายพัะตาหารเป็นสังฆทานสำหรับผู้แทนสาธุชนนำกล่าวคำถวายพัะตาหารเป็นสังฆทานคือกเะละยมิตรภัยสาลทวีชัยถาวรและกเะละยมิตรสาวนีิรัญยสิริเรียนท่านสาธุชนทั้งหลายพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าสับบุรุษย่อมให้ทาน เช่นข้าวและน้ำที่สะอาดประณีตตามการสมควรอยู่เป็นนิดแด่ผู้ประพฤติพรหมจรรย์ซึ่งเป็นบุญยเขตอันเยี่ยมสำหรับผู้ให้เครื่องบริโภคนั้นได้ชื่อว่าให้ฐานะห้าประการแก่ปฏิคาหดังต่อไปนี้คือให้อายุให้หวันนะให้สุขะ ให้ภาละและให้ปฏิพานผู้ให้ก็ย่อมได้รับฐานะห้าประการนั้นด้วยท่านสาธุชนทั้งหลายบุญเท่านั้นที่เป็นที่พึ่งของพวกเราทั้งหลายดังนั้นขอเรียนเชิญทุกท่านพึงตั้งใจกล่าวคำถวายพระตาหารเป็นสังฆทานโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ ขันธรรมยังพุทธะสพะคะวะโตปุพพะคะนมะการังกาโรมะเซนาโมตัสสะภะคะว ัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อาราหโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมานิไมยังพันเตอิมานิไมยังพันเตพัตตานิพัตตานิตตานสปาิวารานิสปาิวารานิพิกขุสังคสสะพิกขุสังคสสะโอนโชยามะ โอโนชยามะสาทุโนพันเตสาธุโนพันเตภิกุสังโคภิกุสังโคอิมานิอิมานิพัตตานิพัตตานิสัปริวาลานิสัปริวารานิปฏิคันหาตุปฏิคันหาตุอัมหากังอัมหากังทีฆารตังทีฆรตังหิตายหิตายสุขายะสุขายะ นิพพานายะจะนิพพานายะจะ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญข้าพระเจ้าทั้งหลายข้าพระเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายขอน้อมถวายพัตตาหารพัตตาหารพร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้แด่พระภิกษุสงฆ์แด่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ จงรับพัตตาหารพัตตาหารพร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขเพื่อความสุขเพื่อมรรคผลนิพพานเพื่อมรรคผลนิพพานแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายตลอดกาลและนานเิอตลอดกาลและนานเธอ สาธุตั้งใจกลวดน้ำอุทิศกุศลและรับพรพระกันนะให้รวมใจของเราจุดนิ่งเข้าไปในกลางดวงบุญที่เป็นดวงสว่างติดหน้าที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดวางใจเบาๆเข้าไปในกลางดวงบุญนั้นจนกระทั่งดวงบุญขยายพร้อมนังตึกระลึกถึงผู้ที่เราจะตั้งใจ อุทิศกุศลให้แบ่งบุญให้ไม่ว่าท่านทั้งหลายเหล่านั้นจะมีชีวิตอยู่หรือละโลกไปแล้วก็ตามอันได้แก่ผู้มีพระคุณของเราทั้งหลายมีคุณแม่คุณพ่อปูย่ย่าตาทวดบรพรพบุรุษครูบาอาจารย์ญาติสนิทมิตสหายสัมพันธชนบุคคลเป็นที่รักของเราทั้งหลายรวมทั้งเทวดาที่รักษาอยู่ของเราเทวดาที่รักษาพระพุทธศาสนา เทวรารี่ปรเป็นสัมาทิท,ทิทั้งหลายอีกทั้งคู่เวรคู่กรรมที่เราเคยปิดพลาดล่วงเกินกันมาเราก็ขอโหสิกรรมซึ่งกันและก,กันและขอแบ่งบุญให้ตามส่วนแห่งกรรมนั้นแล้วเราตั้งใจรับพรพระกันนะยะทาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวเมวอิโตดินนังเปตานังอุปกปติอิจิตังปทิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุสภะปุเรนตุสังกปาจันทัวปนรโสยธามนิโชติรโสยธามีติโยวิวัจจันตุสัพพะ Uh... สนิจจังวุธาภัจจญโยจันตารวยธรรมวาทันติอายุวันโนสุขังวาลังสัพพุทธานุพังเวนสสะพัทธามานุภา නුහවන කරතන ගමරතනරතනතින රතනනනු පාව නජතුරස සහස thamමන්න්නු පව กาตยานุภาเวนะจินสะวาคานุภาเวนะสัะเภเตโรคัสสะเภเตโยัยาสะเภ ทกุสิริวันทกวยสวาันทโก โอคังวอนทีจยสาวสาสตฺโต Tusa pemangkalangrakan Tusa ตั้งใจบูชาพระกันนะอระหังสมมาสัมพุทโภพควอรอราหังสมมาสัมพุทโภพควาพุทธังพะควันตังอภพิวาเทมีพุทธังพะควันตังอภพิวาเทมิ พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเราสวาคาโตภควตาธรรมโมสวาคาโตภควตาธรรมโมอาม,มังนามาสามิหาม,มังนามาสามิธรรมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สุปฏิปันโนะภควโตสหวกสังโคสุปฏิปันโนะภควโตสหวกสังโฆสังขังนามามิสังขังนามามิสังโคเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเราเรียนเชิญสาธุชนทุกท่าน ตั้งใจกราบท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์โดยพร้อมเพียงกันนะครับกรากรากราขอให้ลูกหลานพระเดชพระคุณหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายและยอดนักสร้างบารมีทุกท่านพร้อมทั้งครอบครัวบริษัทบริวาร ที่อยู่ในประเทศและอยู่ต่างประเทศทั่วทั้งโลกจงมีแต่ความสุขความเจริญความรุ่งเรืองในร่มเงาบาวรพระพุทธศาสนาให้สมปราถนาในสิ่งที่ดีงามทุกประการทุกโศกโรคภัยปัญหาอุปสรรคใดๆที่มีอยู่ให้มาลายหายสูญไปเป็นอัศจรรย์ให้มีอายุขายยืนยาวได้สร้างบุญสร้างบารมีเป็นนาน,าน ปฏิบัติธรรมก็ขอให้เข้าถึงพระธรรมกายได้โดยง่ายพร้อมทั้งมีสมบัติมากมายสมบัติจักรพัดตักไม่พร่องติดตามตัวไปทุกภพทุกชาติได้ได้ติดตามตามติดมหาปูชนียาจารย์สร้างบารมีไปถึงที่สุดแห่งธรรมจงทุกท่านทุกคนเทอินสาธุเรียนเชิญทุกท่าน ตั้งใจกราบพระประธานโดยพร้อมเพรียงกันนะครับกรากรากรา